ครับต่อจากนี้ไปนะครับผมก็จะได้สัมภาษณ์สดระบบ VIDEO CALL นะฮะ ตำนานรำล่องนะครับศิลปิน ป่องเขมราฐนะครับผม ครับสวัสดีครับคุณป่องครับผม
ครับสวัสดีแฟนๆสถานี บ้านผือที่เคารพรักทุกท่านครับผม
ครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วใช่ไหมครับที่มา สัมภาษณ์สดๆทางสถานีบ้านผือทีวีนิวครับผม
น่าจะเป็นครั้งที่สองครับพี่
อ๋อครั้งที่ 2โอ้ครับผม
ครั้ง ที่สองครับผมครับ
ครับก่อนจะมาถึงพูดถึงเรื่องเพลงเนาะ บ้านเกิดเมืองนอนบ้านเกิดเมืองนอนของ
ครับผม ครับ
ป่องเขมราฐนี้อยู่ที่ไหนครับผม
ครับผม ครับผมเป็นคนอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ก็ เข้ามาทำงานมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็จบแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพเลยก็ไม่ได้กลับบ้านครับผม
โอ้ครับผม ครับก็ ก่อนจะมาเป็นนักร้องนะครับผมก่อนจะมาเป็นนักร้องนี้
ครับผม
เคยทำงานที่ไหนมาก่อนนะฮะ เริ่มแรกเลยนะครับ
ครับผม ครับก็ทำงานบริษัทครับหลังจากจบเรียนจบที่รามคำแหงก็ ทำงานเลยนะครับก็ทำงานหลายบริษัทครับ แล้วก็สนใจ ทางด้านหมอลำหรือว่าด้านเพลงนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วครับเพราะว่าสมัยก่อนพ่อแม่เราเวลามีงานประจำปีตามงานวัดต่างๆก็จะมีพวกหมอลำพวกอะไรมาฉลองครับแล้วก็เราเองก็พ่อแม่พาไปดูก็ ซาบซึมซับนะครับแล้วก็อยากจะเป็นเหมือนเขาบ้างก็แต่ว่าไม่มีโอกาสก็เลยฟังมาเรื่อยๆแล้วก็อยากจะอนุรักษ์ศิลปะอีสานบ้านเราด้วยครับพอดีหลังจากทำงานแล้วตอนนี้ก็ มันมี YouTube เข้ามานะครับ YouTube เข้ามาก็ใครอยากจะมีผลงานตัวเองก็เอามาลง YouTube นะก็เลยลองทำดูนะครับก็เลยได้ มีการชักนำหรือว่าชักชวน จากอาจารย์ชาญชัยใบหอมนะครับว่าสนใจอยากจะทำเพลงทำหมอลำนี้ทำยังไงแกก็เลยแต่งเพลงแต่งหมอลำกลอนลำให้ เป็นลำล่องหัวอกกรรมกรครับ ที่ตั้งชื่อว่าหัวอกกรรมกรเพราะว่าผมเองปัจจุบันนี้ก็คือทำงานในสายงานก่อสร้างนะครับผม เป็นงานก่อสร้างซึ่งก็ทำหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับคนงานนะครับเรื่องงาน safety ต่างๆดูแลความเรียบร้อยเพื่อให้ทำงานได้ด้วยความปลอดภัยตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ครับปัจจุบันก็ทำงานที่มีนบุรีครับผมเป็นสายงานก่อสร้างสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผมแครายมีนบุรีขอบคุณมากครับ
ครับเพลงนี้ชอบมาตั้งแต่เด็กๆหรือว่าโตขึ้นทำงานเรียนแล้วถึงชอบครับผม
ครับผม ตั้งแต่เด็กๆครับผมตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วก็ตอนเรียนมัธยมก็มีวงแคนก็ได้เข้าร่วมเป็นกิจกรรมต่างๆก็ได้หรือว่ามีงานแห่เทียนงานอะไรต่างๆที่เป็นกิจกรรม ก็เข้าไปร่วมครับโดยเฉพาะมาอยู่ในรามคำแหงก็มันมีชมรมวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานนะครับก็ได้เข้าไปร่วมแล้วก็มีงานมีการต่างๆก็รับงานกับรุ่นพี่เขาเราก็เอาด้านหมอลำนี่แหละไปสมัยของอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงเฉลิมพลมาลาคำแล้วก็เอาเพลงคนอื่นร้องครับแต่มาคราวนี้YouTube เขามีเปิดโอกาสให้ผมก็เลย ลองทำเองบ้างครับว่าแล้วอย่างอนุรักษ์อีสานบ้านเราด้วยก็เลยลองทำดูแต่ตอนนี้ก็มีผลงานอยู่11ผลงานแล้วครับผมซึ่งล่าสุดก็เป็น ลำเพลินฮักเมียเสี่ยวครับ บางคน ก็ มาแซวนะครับว่าเอ้ยทำไมต้องไปฮักเมียเพื่อนเมียเสี่ยวแล้วก็คือเป็นเพลงเป็นกลอนลำนะครับอาจจะสะท้อนให้เห็น วิถีชีวิตของที่ผ่านมาก็เป็นได้แล้วก็มีเต้ยแม่ห้าง 4G ครับที่กำลัง มีชื่อเสียงเรียกว่ามีคนเข้ามาฟังโดยเฉพาะเป็นแฟนๆก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ เพลงตั้งแต่ซิงเกิลแรกนะครับแต่งเองหรือว่ามีครูบาอาจารย์แต่งให้ครับผม
เป็นครูบาอาจารย์แต่งครับพอดีผมเองอยากลองทำอยู่แต่ ทำแล้วมันไม่ไปไม่ได้ก็เลยลองไม่ฝืนนะครับก็เลยลองให้คนอื่นแต่งเพราะว่าอย่างน้อยกลอนลำนี้มันไม่ใช่ว่าแต่งง่ายๆนะครับก็ต้องศึกษาทางสังวาสด้วยครับเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือว่า ทำนองสังวาสมันบ่คือกันครับเพราะฉะนั้นบ่ว่าสิเป็นทำนองลำอุบลทำนองลำอุบลหรือว่าขอนแก่นหรือกาฬสินธุ์หรือว่าสารคามนี่ก็แตกต่างกันมีความม่วนซื่นหรือว่ามีความ ไพเราะในตัวของมันเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ว่าเข้าแต่งแล้วบ่ได้มันก็ สิเสียนะครับเพราะเฮาก็เลยบ่แต่งบ่เป็นแต่ว่าอาจสิอนาคตข้างหน้าอาจสิฝึกลองเบิ่งก็ได้ครับเพราะว่าอาจสิซึมซับแล้วก็อยากลองเบิ่งก็ได้แต่ว่าช่วงนี้คือสิบ่ทันได้ก็เลยเอาจากอาจารย์เพิ่น อาจารย์เพิ่นแต่งให้เราก็เอาไปสานต่อครับผม
เพลงแรกชื่อเพลงอะไรนะครับผมที่ซิงเกิลแรก
เอ่อ ลำร่องหัวอกลำร่องหัวอกกรรมกรครับผม
ครับ
ลำร่องหัวอกกรมกรแล้วก็ เป็นผลงานของอาจารย์ชาญชัยใบหอมแล้วก็มาบุญคุณพ่อแม่เป็นของอาจารย์บุญกองพิลาสุขแล้วก็อวยพรปีใหม่ชีวิตคนขับแท็กซี่แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นเต้ย สีเมือเยี่ยมเขมราชก็คือบ้านผมมีถนนคนเดินที่เมืองเขมราชผมก็เลยอยากจะโปรโมทบ้านตัวเองด้วยก็เลยอยากให้ชวนให้พี่น้องทั่วประเทศไปเที่ยวก็เลยทำเป็นลำนองลำเต้ยสีเมือเยี่ยมเขมราชก็คือสีเมือหยามเขมราชครับแล้วก็มีลำขอนแก่นเพราะอาจารย์ของครูตึงภูไทยซึ่งลำขอนแก่น ชื่ออกหักจากสาวครูเป็นกลอนลำที่อาจารย์หนุ่มภูไทยเป็นคนทำดนตรีให้ครับแต่ว่าท่านได้จากไปแล้วครับแล้วก็มาล่าสุดก็เป็นเต้ยแม่ห้าง 4G อาจารย์น้อย ลายแคนแล้วก็ลำเพลินฮักเมียเสี่ยวอาจารย์เอี้ยชัยกวีศิลป์ครับผมแล้วก็มี เป็นเพลงก็คือชวนน้องไปหย่องบางชวนน้องไปหย่องบางกับภาษาอีสานเป็นผลงานของอาจารย์หมอกสีข้ามอยู่ อ่างศิลาจังหวัด อุบลราชธานีครับผม ครับแล้วก็มีขาเด้งขาเด้า
ครับ
<laughs> อาจจะเป็นชื่อแบบนั่นหน่อย <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะยังจะมีเป็นลำแพนนะครับก็จะทำลำแพน นางผมหอมนะครับชื่อนางผมหอมก็คงเร็วๆนี้แล้วก็มีลำขอนแก่น นางเสาเฝ้าหิมโขงครับเพราะว่าบ้านผมอยู่เขมราชชายแดนแม่น้ำโขงครับอาจจะมีบางคนก็อาจจะมีความหลังหรือว่ามีความรักนะครับอาจจะผิดหวังก็อาจารย์ ภาคีนัย ภูอะไรนะภูเดชานะครับเป็นคนแต่งให้จากขอนแก่นครับก็ยังไม่ได้ออกมานะครับแต่ว่ากำลังซ้อมอยู่ก็คือนางเสาเป่าหิมโขงก็ขอฝากแฟนๆฝาก ทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมจากสถานีบ้านผือทีวีนิวนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของผมของเขมราชก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะอย่างน้อยก็ช่วงนี้โควิด อีกอย่างก็อยากจะฝาก ให้แฟนๆทุกท่านช่วงนี้ก็ให้มันระมัดระวังเรื่องโควิดนะครับซึ่งมันไม่สามารถจะ ตรวจสอบได้ด้วยเป็นบางคนเป็นไม่รู้ตัวก็มีก็เป็นห่วงเหมือนกันโดยเฉพาะเป็นแฟนแล้วก็โดยเฉพาะอาชีพศิลปินเราก็เดือดร้อนไปทั่วเหมือนกัน ทีแรกตั้งใจว่าสงกรานต์จะได้ ไปแสดงนะครับงานผ้าป่าที่โคราชกับปราจีนบุรีก็เลยงดไปก็คงจะต้องให้โควิดหายไปก่อนนะครับตรงนี้ก็คงจะให้เป็นแฟนติดตามทาง YouTube นะครับผมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ก็แล้วกันครับช่วยๆกันไปศิลปินด้วยกันหรือว่าเพื่อนๆศิลปินด้วยกันก็ฝากด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับแหมแม่ห้างซีกีนี้โอ้ดีเจจ๊ะเอ๋ชอบนะฟ้อนโอ้ทุกวันเลยครับ <laughs> เอาอย่างนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม
<laughs> ครับผมขอบคุณนะครับ
ก็ซิงเกิลล่าสุดนะซิงเกิลล่าสุดที่ออกมาสดๆร้อนๆนะครับผมเป็น
ครับผม ครับ
ซิงเกิลเป็นเพลงอะไรใครแต่งนะครับผมแล้วก็
เป็นลำเพลินครับผมเป็นลำเพลินฮักเมียเสี่ยวครับ ของอาจารย์เอี้ยชัยกบีศิลป์ครับเป็นคนแต่งให้ครับ โดยดนตรีโดยอาจารย์กุมกล่อมกูสูงเนินครับที่สมุทรปราการก็ขอฝากไว้ด้วยเพราะว่าเป็นแนวลำเพลินนะครับก็อยากจะอนุรักษ์ไว้สำหรับ หมอลำนะครับซึ่งเป็นประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมอีสานบ้านเราไม่ว่าจะเป็นลำสักวาดไหนก็ตามถ้าเป็นอนุรักษ์เป็นการ ช่วยๆกันครับอนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับฟังถึงแม้จะมีเพลงอินดี้เข้ามามีเพลงลูกทุ่งอะไรต่างๆแต่ว่าเราคนอีสานก็คงจะไม่ลืมศิลปะพื้นบ้านนะครับโดยเฉพาะมีงานประจำปีต่างๆผ้าป่าสามัคคีหรือว่ากฐินหรือว่างานบวชงานแต่งต่างๆก็ ทางคนอีสานเราก็ยังไม่ลืมหมอลำนะครับผมก็ขอฝากไว้ ครับผม
ครับก็ขอขอบคุณนะครับศิลปินตำนานลำล่องนะครับผม นักร้องตำนานลำล่องศิลปินป่องเขมราฐนะครับผม ครับก็อันนี้ก็เปิดโอกาสให้โปรโมทเลยนะครับผมกับช่วงสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่แต่งเพลงมานะครับผมเชิญเลยครับผม
ครับผม ครับผม ครับครับ ครับผมก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ขอขอบคุณขอฝากแฟนๆทั่วประเทศนะครับทั่วโลกด้วยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมป่องเขมราฐก็มีผลงานทั้งหมด11ผลงานนะครับในช่อง YouTube ตอนนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านอีสานเราแล้วก็โดยเฉพาะศิลปินใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่มีใครรู้จักก็ขอฝาก เนื้อฝากตัวนะครับผมถ้าเกิดมีงานมีการต่างๆก็ติดต่อได้ครับเบอร์ 090 931 4572 งานเล็กงานใหญ่เรื่องงานช่วยงานหาอะไรก็ยินดีต้อนรับยินดี ไป เพื่อพี่น้องเราได้มีความสุขนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณสถานีบ้านผือทีวีนิวนะครับขอบคุณพี่วราภรณ์เขมสัจกุลขอบคุณพี่ดีเจเจเอและขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณแฟนๆเพลงที่เข้ามาบางครั้งผมอาจจะไลฟ์สดนะครับก็อาจจะเข้ามาขอเพลงก็ช่วยๆกันไปนะครับช่วงนี้โควิดเข้ามาเราไม่มีนายทุนเราก็ฝากเพื่อนๆศิลปินด้วยกันแชร์ให้ซึ่งกันและกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แค่กดนิดเดียวเราก็มีกำลังใจให้นะครับอย่างน้อยๆก็เป็นผลงานที่ออกมาก็ให้แฟนๆได้รับทราบหรือว่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านเราอีกเพลงหนึ่งก็ขอฝากสาวลาวบ่าวไทยเป็นเพลงร้องคู่กับน้องขวัญตาบ้านนาจากสวรรณเขตสปป.ลาวโดยผลงานของการแต่งการประพันธ์ของอาจารย์ช้างอีสานมงคลอีสานมงคลนะครับผมสาวลาวบ่าวไทยก็ขอฝากไว้ด้วยขอฝากแฟนๆพี่น้องทางสปป.ลาวบ้านพี่บ้านน้องเรานะครับน้องขวัญตาบ้านนานะครับผมขอบคุณนะครับผม
ครับผมครับนี่ก็คือนะครับศิลปิน นะครับผมนักร้องตำนานลำล่องนะครับศิลปินป่องเขมราฐนะครับผมที่ได้มาออกอากาศในวันนี้นะครับถึงเวลาจะน้อยนิดแต่ก็มีคุณค่าสำหรับ นะครับผมที่ ศิลปินป่องเขมราฐที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์สด ผ่านโดยระบบ VIDEO CALL นะครับผมท่านจะอยู่ที่ไหน เราก็ ไป เราก็ สัมภาษณ์ได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ เทคโนโลยีก้าวไกลแล้วนะครับผมนะป่อง
ครับผม
ศิลปินป่องเขมราฐอยู่กทมนะครับตรงนี้โควิดนี้หนักเลยนะครับผม
ใช่ครับใช่
<laughs> ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
<chuckles> ครับผม
ครับขอบครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอให้โชคดีครับผม
ครับ